หนุ่ม บอม ดนุภพ ขอแต่งงานริมทะเล ตอบตกลงแล้วอย่างชื่นมื่น เตรียมขึ้นแท่นเป็นว่าที่เจ้าสาวอีกคนของวงการ สำหรับนางเอกช่องวัน ใบเฟิร์น อัญชสา ที่ล่าสุดวันที่ ยี่สิบ เดือนมกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ออกมาเผยโมเมนต์หวาน ขณะถูกแฟนหนุ่ม บอม ดนุภพ ขอแต่งงานริมทะเล พร้อมข้อความว่า หก months ago I said yes and until now I never ever regret thank you for making me the luckiest dude at Bomb Donut House ทางด้านหนุ่ม บอม ดนุภพ ก็ได้โพสต์ภาพตอนขอ ใบเฟิร์น อัญชสา แต่งงาน ลงอิดพร้อมแคปชั่น The first kiss the first night the first song that made you cry the first look in your eyes when I said I love you the greatest thing that I have achieved to these four little words down on one knee and finally she said yes thank you for making me the luckiest first climbs by Ed Sheeran งานนี้ก็มีเพื่อนๆดารา และแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับทั้งคู่กันเป็นจำนวนมาก ขึ้นแท่นว่าที่เจ้าสาวป้ายแดงไปอีกคนสำหรับนักแสดงสาวชื่อดัง ใบเฟิร์น อัญชสา มงคลสมัย หลังออกมาแชร์โมเมนต์ดีต่อใจที่ บอม ดนุภพ กมล แฟนหนุ่ม สวมแหวนเพชรเม็ดโตขอแต่งงานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่ามกลางเพื่อนพ้องและแฟนคลับที่เข้ามาแสดงความยินดีเป็นจำนวนมาก อาทิ รักทั้งคู่มากๆๆโว้ย กรี๊ดยินดีด้วยนะ sis ดีใจด้วยค่ะ ยินดีด้วยนะคะ พี่ใบ ดีใจกับเพื่อนมาก ในที่สุดกรี๊ดไม่ไหวแล้ว โอ้ย ดีใจที่เห็นพี่มีความสุขมากๆแบบนี้ เป็นต้น อัญชสา มงคลสมัย ชื่อเดิม อังวรา มงคลสมัย ชื่อเล่น ใบเฟิร์น เป็นนักแสดงหญิงชาวไทย อดีตอยู่สังกัด สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม ปัจจุบันทำงานในสังกัด The One Enterprise ในเครือ จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่ เกิดที่กรุงเทพมหานคร อัญชสา มงคลสมัย ชื่อเดิม อังวรา มงคลสมัย เกิดเมื่อวันพฤหัสบดี ที่วันที่ สิบเจ็ด เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก กรุงเทพมหานคร การศึกษา มัธยมศึกษา โรงเรียนสตรีวิทยาสองปริญญาตรี คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สาขาวิชาการละคร ได้รับผลการเรียนเกียรตินิยมอันดับสองโจทย์ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผลงาน ละครโทรทัศน์ ละครโทรทัศน์ทั้งหมดต่อไปนี้ออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม ปี เรื่อง บทบาท สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แม่ยายคงกระพัน สุนิสา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แผนร้ายพ่ายรัก วาสินี น้ำหวาน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กวนคานทองกับแกงพ่อปลาไหล หยาดทิพย์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นางสาวทองสร้อย คุณแจ๋วหมายเลขหนึ่งจิบาภา เหมราช จีจี้ ละครโทรทัศน์ทั้งหมดต่อไปนี้ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ช่องวัน สามสิบเอ็ด ปี เรื่อง บทบาท สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เล่รอตี ปาลิดา แพท สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สลักจิต พริมพราย ภักดีบดินทร์ สองพันห้าร้อยหกสิบ ภารกิจลิขิตหัวใจ สระเอชินอน ก นาคดารา อนง อดีต ตรีดาว กาญจนวัน ดาวปัจจุบัน ส องพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สายรักสายสวาทหม่อมราชวงศ์หญิงเปลวกนก สุภคุณ เปลว สุขดี หม่อมราชวงศ์หญิงเปลวกนกณภาธรเปลว สงครามนักปั้น อัญมณี มหาไพโรจน์มุก สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผู้พิศวาสดาว สถิตชัย พาตุคาตครูดวงดาว พงไทย สงครามนักปั้นสองอัญมณี มหาไพโรจน์มุก สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รักแรกพบ ชมพูนุช หัตถศิลป์ พิง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จันกลางใจ ผลงานซีรีส์ ปี เรื่อง ตอน บทบาท สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด Room Alone สี่ร้อยเอ็ด ถึง สี่ร้อยสิบ ตอน สี่ร้อยเอ็ด แจกัน รักจริงปิงเกอร์ ตอนอยู่เถินรักไม่ย้อนกลับ ฟาง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด Room Alone สอง ตอน ตัวจริง หรือ ตัวแทน ตอน ยิ่งเลิก หรือ ยิ่งรัก ตอน อกหัก หรือ ยังไม่ได้รัก แจกัน นางเอก Ugly Duckling รักนะ เป็ดโง่ ตอน Boy S Paradise แผนรักชุนละมุนจับคุณผู้ชายมาให้ฟิน น้ำส้ม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โสด Stories on In มนทวัน แป้ง เราเกิดในรัชกาลที่เก้า The Series ตอน บุตรแสงทองซอง ฝ้าย นางเอก สองพันห้าร้อยหกสิบ เสน่หาไดอารี่ตอน กับปักเสน่หาร อภิสุรา บุญณรงค์ ไมาย ซิทคอมสั้นสีโพดำการละคร ตอน หนุ่มบอยคอยฮัก กีตาร์ ละครสั้น สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โสดสตอรี่สองโสดสตอรี่สองตอนที่สิบสองออนอิน มนทวัน แป้ง รับเชิญ ซิทคอมสั้นสีโพดำการละคร ตอน แดนสีมีแต่เธอ พยาบาลแนน ละครสั้น สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สุภาพบุรุษสุดซอย สองพันยี่สิบ ตอน สตรอเบอรี่วุ่นวายกับเจ โทอาชายปลาดุกฟู แก้ว รับเชิญ ผลงานภาพยนตร์ ปี เรื่อง บทบาท สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซักซีดหวยขั้นเทพ ส้ม ผลงานมิวสิกวิดีโอ เพลง นักร้อง ชอบก็จีบ ริทเดอะสตาร์ วันอังคารโคโค หูแวว รัตพล แย้มแสง คิดดีหรือยัง กันชอนุช เก่งการค้า พรหมลิขิตผิดเวลา กอล์ฟโซคูล รักแท้หรือแท้ใจ ธนทัศน์ ชัยอัด เจ้าความรัก โคตรยิ้ม รางวัล เข้าชิงรางวัลโทรทัศน์ทองคำ ครั้งที่ สามสิบสอง สาขานักแสดงสมทบหญิงดีเด่น จากละครเรื่องกับปักเสน่หาร